สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆครับ มาเบิงไร่เบิงนาครับ พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์แล้วครับ น้ำแห้งแล้วครับพี่น้อง มาจับปลาแถวมุมแถวนาครับ มาดูครับ สิไปเบิ่งเขาจับปลาครับ ปลาน้อย ปลาค่อ ปลาซิว ปลาดุก หลายปลาอยู่ครับพี่น้อง ซื้อได้หลายแล้วล่ะครับพี่น้อง เบิ่งจับผู้เดียวครับ อุ้ย ไปมาซอยเลยครับวันนี้ อากาศร้อนๆหน่อยครับพี่น้อง เอา ใครรู้เนาะ เอา เจ้าบ่ได้บอกให้ข่อยเอามาคุตัว อ่ะ มีแต่ปลาดุกบ่ นะครับ มีแต่ปลาดุกครับพี่น้อง อุ้ย เอาครับ โชว์เลยครับพี่น้องเอ้ย ดูครับจับปลา ไหนโชว์หน่อยสิ ปลาอะไร นะครับ จับปลาครับ ตามมุมครับ โอ้ เสียง นะครับ โอ้ นะครับ โอ้ ได้หลายแล้วครับเนี่ย ไหนครับ ปลาหยังเลย อุ้ย ได้หลายพี่น้อง มีแต่ปลาดุกครับ ปลาดุกงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้โห เสียงครับ เสียงดังเลยครับ นะครับ ออกมาจับปลาแล้วครับพี่น้องเด้อ นะครับ ปลาดุก แถวทุ่งนาครับ บรรยากาศ โอ้ย แห้งครับพี่น้อง เอาปลาครับ อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เสียง ดินครับ ดินยังแห้งเลยครับพี่น้อง นะครับ จับปลาดุกครับ ลูกปลาดุก ปลาหมอนะครับ ตามมุมครับ อุ้ย ปลายัง อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ ใส่พี่น้องได้เบิ่ง อย่างนี้ครับ ลูกปลาดุกครับ งามๆเลยครับพี่น้อง นี่ จับเลย อ๊บ นี่ครับ มีรุ่นนี้ครับนี่ ครับ มีรุ่นนี้เลยครับ ปลาดุก ใส่เต็มแยงเลยครับ
เอ้โทษใส่มันเดี๋ยวไอ้ลอกเด้อ
มา เอาเมืองครับเขาสิเท หลายเป็นไหนครับ
มาเล่าเด้อ
ครับเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ หลายครับ มีแตลูกปลาดุกกับ ปลาซ่อนครับนี่ มันต้องพี่น้องอู้ มุมเดียวนะครับนี่มุมเดียวครับนี่
มาบอกมาปิดรถลอได้รถลอเลยได้นี่
โอ้ ครับจับ ลงไปจับอีกครับนี่ ดูครับจับผู้เดียวครับ เสียงอู้เสียง ดินเลยครับพี่น้อง บ่เบิ่งจับปลาเอาไว้ใน ห่มครับมันร้อนครับพี่น้อง ส่วนปลาดุกนะครับนี่ ปลาดุก นะครับนี่อู้นะครับนี่ ตามมุมหน้าครับพี่น้อง มัง น้ำกำลังแห้งครับ อ๋อนะครับพี่น้อง เพิ่งจับก่อนพี่น้องเลย พูนครับเพิ่งการจับปลายางหาครับตาม น้ำครับมันแห้ง ครับ น้ำปลาก็สิตายครับถ้าบ่เห็นปลาครับพี่น้อง ครับได้แล้วก็มาเอาไว้ในห่มครับพี่น้อง ครับ ไว้ในห่มหน้านี่นะครับในคุนี่แหละครับ นี่ครับได้หลายแล้วครับพี่น้องปลาดุกก็ได้หลาย ปลาดุกปลาช่อนครับพี่น้อง จ๋าๆเลยครับ นี่ได้หลายแล้วครับพี่น้อง นะครับตามทุ่งนาเฮา หากินยังไงก็ บ้านเฮานะครับ แนวแซ่บแนวกินหมดพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ